มารับเบบี้เบนซ์กลับบ้านหนึ่งคัน <laughs> นะครับมา โอ้ทะเบียนสวยนะครับคันนี้ยังใช้งานอยู่ นะครับ โอเค สีเดียวกันด้วยนะครับเนี่ย อันนี้จะออกสีเทาๆเนาะ สีเทาๆสีน้ำเงิน สีเทาๆสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นเครื่อง 1J ครับ <laughs> นะครับรับกลับบ้านอีกหนึ่งคันนะครับต้อนรับปีใหม่ นะครับ ต้อนรับปีใหม่ โอเค ครับขอบคุณครับ ครับ
เดี๋ยวไปดูใน YouTube
กลับบ้านเรา
ครับขอให้โชคดีครับ
ครับรับกลับบ้านหนึ่งคัน ต้อนรับปีใหม่ ไม่ลืมอะไรนะครับ
นะ
ไม่ลืมอะไรในเก๊ะเนาะ
อะไรนะ
ไม่ลืมอะไรของขึงอะไรไม่มีแล้วเนาะ
ไม่น่าจะมีแล้วนะ
โอเค ครับ แต่พวงมาลัยมันตึงๆเนาะ พวงมาลัยมันตึงๆเพราะล้อมันใหญ่ <laughs> ครับตัวนี้ก็ ดับเอ๊ะยังไงไม่อยากกลับแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดับเฉยเลย อ๋อ ยังไม่อยากกลับก็เลยดับเลย อ๋อความร้อนแก๊สยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้เป็นแก๊สแล้วกระตุกเป็นแก๊ส อ๋อ กระตุกเป็นแก๊สอ๋อเป็นแก๊สมีกระตุก อ๋อเดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันก่อนนะไม่ได้ใช้งานนานเนาะ โอเคน้ำมันนิ่มนะครับแก๊สอาจจะมีปัญหานะครับไม่ได้ใช้งานนานเนาะ โอเค ตอนนี้อยู่ซอย นี่ครับหลานหลวง นะครับ ถนนพิษณุโลกนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะมาทางด่วนนู่นครับ ไปวนกลับมาเนาะ โอเคนะครับ ข้ามทางรถไฟนะครับ ตุกกระตัก แล้วก็ไปวันเวนะครับ วันเว นานๆเข้ามาในกรุงเทพทีหนึ่ง โอ้ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่งงๆนะครับ ก็ คุณลุงก็ขับไม่ได้นะครับ อยากให้เราไปดูแลต่อเนาะ ก็คันนี้ผมก็ขายมาเมื่อปี 62 นะครับ Baby Benz คันนี้นะครับ วาง 2J VVTi นะครับ เมื่อปี 62 ตอนนี้ก็ปี 67 นะครับ ท่านก็ให้มารับไปดูแลต่อทีนะครับ เพราะว่ายังไงล่ะครับ โอเค โอเค โอ้ one way two way เยอะแยะไปหมดนะครับ ปี 62 ปีนี้ปี 67 นะครับ ท่านก็ให้มารับกลับคืนนะครับ ผมก็มารับกลับคืนนะครับ รถคันนี้สภาพโดยรวมนะครับ เป็นไง สะอาดสะอ้านนะครับ เบบี้เบนซ์อีกหนึ่งคันนะครับ เพราะว่าลูกสาวก็ไม่ให้ขับนะครับ ไม่ให้ขับแล้วนะ เพราะว่าอายุมากแล้วนะครับ ผมก็เลยรับกลับคืนนะครับ มารับกลับคืน ก็บอกแม่นางธรณีเรียบร้อยครับ กลับไปอยู่กับผมอีกรอบนะครับ ก็ดูแลครับ ดูแลกันเหมือนครอบครัวนะครับ คันนี้ยังมีอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ ที่บ้านของคุณลุงนะครับ เป็น C นั่นก็เป็นเครื่อง 1J นะครับ ก็คุณลุงก็ใช้อยู่ 2 คันนะครับ ผมก็ดูแลอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คันนี้ไม่ได้ใช้พอสมควรนะครับ ก็เลยต้องเอากลับไปนะครับ เพื่อที่จะเขาก็ต้องวิ่งมั่งนะครับ ไม่ใช่ให้เขาจอดอยู่เนาะ ไม่ได้ไปไหนก็จอดอยู่ ก็เลยต้องประมาณนี้นะครับ แทบไม่ได้ขับนะครับ ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับ กลับไปดูรายละเอียดนะครับ ไปใช้ดูสักระยะหนึ่งก็ดูรายละเอียดดูซิว่า จะเป็นยังไงมั่ง นะครับ อ้าวแล้วมีตังค่าทางด่วนไหมล่ะเราเนี่ย ไม่มีเขาจะให้ขึ้นไหมเนี่ยจะโอนได้ไหมเนี่ย เอ <laughs> ต้อง น่าจะ นะครับ นี่เป็นวันที่3นะครับยัง รถในเมืองเริ่มจะติดนะครับเริ่มจะติดกันแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะติดนะวันนี้เมื่อเช้าผม ไปขนส่งหมอชิดก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ นะครับนี้จะแวะไปที่ขนส่งหมอชิดอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่เมื่อกี้นั่งแท็กซี่มาก็เริ่มติดนะครับ ก็ ให้ FC ทุกท่านนะครับ สู้ต่อไปนะครับ สู้ต่อไป นะครับ ให้มีความสุขอยู่กับ การใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าวันเดือนปีเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปไม่หยุดยั้งเหมือนกันแหละครับ ก็บ้านเรานี่อยู่สุขสบายที่สุดแล้วนะครับ วันนี้ก็ที่ญี่ปุ่นก็เกิดเหตุการณ์ แผ่นดินไหวนะครับ ต้อนรับปีใหม่ตามด้วยสึนามินะครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็ เครื่องบินโดยสาร นะครับ ลงจะจอดอยู่แล้วนะครับ ไปเกี่ยวกับเครื่องอีกคันหนึ่งที่ จอดอยู่เพื่อที่จะนำ สิ่งของไปช่วยเหลือ ผู้ที่ถูกแผ่นดินไหวนะครับ ก็ เป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่อยากให้เกิดเนาะในโลกใบนี้ครับ เทคโนโลยีมาก บางครั้ง มันมีทั้งผลดี แต่เทคโนโลยีก็ไม่เคยทำให้ใครแบบ เชื่อได้ทั้ง 100% เท่าไหร่นะครับบางที มันก็ เป็นเรื่องรายละเอียดนะเนาะ เรื่องรายละเอียดทีนี้ผม ก็เลยมองว่า มีลูกค้าหลายท่านว่าทำไมไม่ทำรถเบนซ์พวกเนี้ยนะครับ เอามาใส่ไฟฟ้ามั่งนะครับ ผมก็มองว่า ผมว่าผมทำโลเทคนี่แหละจะไปไฮเทคมากนะครับ มันรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่นะครับ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ ในที่นี้หมายความว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่มีความรู้นะครับ เรามีความรู้แต่เทคโนโลยีมันมากมายเนี่ยมัน คือถ้าท่านอยากจะได้รถไฟฟ้าแนะนำให้ท่านไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงดีกว่านะครับเพราะว่า ในชั่วโมงนี้มันเป็นช่วงลองถูกลองผิดอยู่เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะจีรังยั่งยืนประมาณไหนนะครับ ผมก็เลยว่าทำสันดาปนะครับดุดอัดระเบิดคลายนี่แหละ นะครับ เพื่อที่จะ ให้มันออกมาที่ใช้งานได้จริงมีความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่ไม่น่าจะเกิดมันยังเกิดได้นะครับ เมื่อเช้าฟังข่าวล้อรถไฟฟ้าหล่นลงมาจากข้างบนนะครับ <laughs> ตลกนะครับ เมื่อก่อนปีใหม่ก็รางหล่นนะครับ มาอยู่ดีๆวันนี้บอกว่าล้อรถหล่น ผมว่าอนาคตต่อไปเนี่ย อาจจะเป็นรถไฟฟ้าทั้งคันนะทั้งตู้นะครับ หล่นลงมา ผมก็เลยมองว่ามันไม่ได้อยู่ที่ว่าอุปกรณ์นะ อยู่ที่ความมาตรฐานรายละเอียดที่ใส่เข้าไปในงานเนาะ ในงานช่างงานฝีมือนะครับ งานช่างงานฝีมือเนี่ยผมว่ามันไม่มีใครเก่งนะครับ อาจจะไม่มีใครเก่ง แต่ว่ามันอยู่ที่รายละเอียดของงานมากกว่านะครับ นี่ครับ ผมก็เอาข้อมูลพวกนี้มาศึกษานะครับ มาศึกษามาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงได้มั่งนะครับ เดี๋ยวเราจะแอบนะครับ ตอนนี้รถไฟมาอ๋อเราจะแอบไปทางโน้นนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับไม่รู้ว่าค่าทางด่วนกี่บาท เดี๋ยวเราต้องแอบไปดูก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ไปดูก่อน เพราะว่า นานๆมาที <laughs> ดินแดงแจ้งวัฒนะไปลงไหนลงแจ้งวัฒนะดีกว่า โอเคอ๋อเข้าช่องซ้ายสุดแล้วกันนะครับ มันน่าจะก็ไม่อยากจะทำที่เป็นไฮเทคมากมายนะครับอ๋อ50 บาทครับผมให้เกิน ให้เกินกูไม่มีใจแต่ให้เกิน <laughs> ครับผม ขอบคุณครับ ดินแดงแจ้งวัฒนะเกือบจะไปบางนาดาวคะนองแล้วไหมล่ะเราเหมือนบ้านนอกเข้ากรุงยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ย <laughs> นะครับ ก็1 ปีที่ผ่านมานะครับสำหรับอ๋อยังไม่ถึงปีนะครับ คนขับเบนซ์ต้องเมษาถึงจะถึงปีนะครับ เพราะว่าผมมาเปิดช่องใหม่ในคนขับเบนซ์นี่ก็น่าจะเมษานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ย้ายมาจากช่องเสมียนแพทย์นาดีนะครับ โดยเป็นชื่อผมเองอันนั้นก็จะทำลำบากนิดนึงก็อันนี้ก็เลยมาใช้คนขับเบนซ์นะครับ นะครับ เพื่อที่จะดูแลรถของท่านนะครับ ให้เหมือนรถของเรานะครับ ให้เหมือนรถของเราจริงๆ ใช้งานได้ทุกวันจริงๆนะครับ ไม่อยากให้มีปัญหาระหว่างทาง ระหว่างที่คุณขับนะครับ ทุกชิ้นงาน ทุกงานที่ผ่านมาจากเรานะครับ ก็จะให้เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจนะครับ ทั้ง FC เอง คุณเอง หรือแม้แต่ตัวช่างเอง ตัวผมเองนะครับ ปีนี้เราสัญญาว่าเราจะทำงานออกมานะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ยอมสิ่งไหนที่ผิดพลาดเมื่อปีที่แล้วนะครับ น้อมรับความผิดพลาดนะครับผม เพื่อที่จะเอามาปรับปรุงในปีนี้นะครับ ผมยอมรับนะครับ ติเพื่อก่อนะครับ คือถ้าจะมาชมเชยกันอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้เรามองในด้านเดียวนะครับ เราจะไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ผมคิดอย่างนั้น ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจ เป็นแรงใจนะครับ ตัดด้วยดีเสมอมา ขอปีใหม่นี้ สิ่งไหนที่ว่าดี สิ่งไหนที่ว่าเป็นความสุขของท่าน ขอให้ท่านได้พบได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ ครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม